ตอนที่ สิบเจ็ด แบบประเมินประสิทธิภาพพนักงาน ผมเอาเรื่องที่มีเซลล์อีกแผนกหนึ่งโทรมาขายหุ้นให้ไปรายงานหัวหน้าเอโดยมีรองหัวหน้ามนนั่งฟังอยู่ด้วย สีหน้าของเขาดูเหมือนว่าจะรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้ว ต่อให้ผมจะเริ่มใส่สีตีไข่ลงไปก็ไม่ทำให้พวกเขาสะทกสะท้านได้แม้แต่น้อย พวกเขาทำได้แต่นั่งนิ่งๆราวกับว่าทั้งสองคนนั้นได้พูดคุยกันผ่านโทรจิตที่ผมไม่สามารถรับรู้ได้เลย เรื่องมันเป็นแบบนี้แหละครับ หัวหน้าเอกับรองหัวหน้ามนจะจัดการเรื่องนี้ยังไงดีครับ ผมถามเพื่อต้องการคำตอบในตอนนี้เลย เพราะถ้าเรามีคู่แข่งเพิ่มขึ้นที่โทรเข้ามาตีตลาดในพื้นที่ที่พวกเราดูแลแบบนี้มันจะล้ำเส้นจนเกินไป นิวไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะคุยกับทางเบื้องบนให้ แต่ตอนนี้ผมขอให้กลับไปนั่งที่ของตัวเองก่อน เพราะพี่มีเรื่องจะแจ้งให้ทราบครับ หัวหน้าเอบอก ผมนิ่ง รับทราบครับ เป็นยังไงบ้างวะ พันถามโดยมีเกณฑ์ชะโงกหัวเข้ามาฟังอย่างใจจดใจจ่อหลังจากที่ผมกลับมานั่งที่ตัวเอง หัวหน้าเอไม่ยอมตอบอะไรเลย แล้วไล่กูมานั่งที่เพราะมีอะไรจะประกาศสักอย่าง ผมสรุปความอย่างไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่กับเรื่องลึกลับในที่ทำงาน ความลับอีกแล้ว เกณฑ์ถอนหายใจ บริษัทนี้ความลับจะเยอะเกินไปแล้วนะเนี่ย ทุกคนทุกบริษัทต่างมีความลับกันอยู่แล้วแหละ ใครจะไปรู้เล่าว่าที่นี่อาจจะมีการฟอกเงินของใครสักคนก็ได้ถูกไหม ขนาดเบื้องบนยังมีความลับเยอะพอๆกันเลย ทุกคนครับ ผมจะขอประกาศอะไรสักอย่างหน่อยนะครับ รบกวนวางสายจากลูกค้าให้หมดครับ หัวหน้าเอยืนขึ้นพร้อมสั่งให้พวกเราวางสายยังไม่มีปี่มีขลุ่ยอีกแล้ว ประกาศครั้งนี้สำคัญมากนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไป ทุกคนได้ยินประโยคนั้นก็เริ่มลังเลแล้วว่าจะตัดสายลูกค้าดีไหม คุณลูกค้าคะเดี๋ยวเนสขออนุญาตติดต่อกลับสักครู่นะคะ ส่วนเรื่องคำถามที่คุณลูกค้าขอมาเนสจะไปถามผู้บังคับบัญชาของเนสก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ เนสพูดขึ้นดังพร้อมกับวางสายลูกค้า ถ้าทุกคนไม่อยากเสียลูกค้าให้ทำตามเนสเดี๋ยวนี้เลย ในเวลาที่หน้าสิ่วหน้าขวานแบบนี้ทุกคนรีบใช้คำพูดของเนสในการเบรกลูกค้าเพื่อที่จะได้จัดการการสูญเสียการติดต่อแบบถาวร ก่อนที่จะหันมาให้ความสนใจกับหัวหน้าเอที่กำลังยิ้มอย่างภาคภูมิใจในลูกน้องใต้บัญชาของตัวเอง เราพร้อมแล้วค่ะหัวหน้าเอ แมวพูดเมื่อเห็นว่าพนักงานแต่ละคนไม่ได้ติดสายกับลูกค้าคนไหน โอเคครับ หัวหน้าเอสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆแล้วมองไปรอบห้อง เราทำงานที่นี่มาได้ระยะหนึ่งแล้ว เดือนหน้าเราจะมีการประเมินประสิทธิภาพพนักงานกัน แต่การประเมินครั้งนี้เราจะเช็คจากกล้องวงจรปิด โดยทางเบื้องบนของเราเอง ซึ่งผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนี้เลยแม้แต่น้อย นี่เป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในชีวิตยังบอกไม่ถูก โดยเฉพาะเตอร์ที่ตอนนี้กำลังเหงื่อซึมเพราะตัวเองชอบหลับในเวลาทำงาน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป กล้องวงจรปิดรอบๆตัวพวกคุณจะถูกจับตามองตลอด หากใครจะหลบมุมกล้องแล้วก็คิดผิด เนื่องด้วยห้องนี้มีการติดตั้งกล้องไว้รอบสี่ทิศ ไม่ว่าจะหลบไปที่ไหนก็เห็นได้จากทุกทิศทางและไม่มีจุดบอดแม้แต่น้อย หัวหน้าเอขู่โดยใบหน้าที่เริ่มบิดเบี้ยวของเขาทำให้บรรยากาศในห้องทำงานเริ่มอึดอัดอย่างเห็นได้ชัด หัวหน้าเอหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมากดรับสาย สวัสดีครับพิซซ่าคอมพานีเหรอครับ เมื่อได้ยินทำความพิซซ่าบรรยากาศที่แสนอึดอัดถูกพลิกให้รู้สึกโล่งราวกับถูกคลายผนึกพันธนาการมาถึงหน้าตึกแล้วเหรอครับเดี๋ยวผมส่งคนไปรับครับ ครับ ครับขอบคุณครับพวกเขากดวางสายพนักงานแต่ละคนรีบยกมือขึ้นแทบจะพร้อมกันสายตาของพวกเรานั้นส่องประกายให้กับคำว่าพิซซ่าเชื่อเหอะแค่ได้ยินก็รู้สึกถึงรสชาติอละมุนลิ้นของชีสความกรอบของแป้งพิซซ่ารวมถึงรสชาติที่สลับเปรี้ยวหวานมันเค็มของใบหน้านี่ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะจะยกมือขึ้นทำไม หัวหน้าเลือกเลยค่ะว่าจะให้ใครช่วยลงไปเอาพิซซ่าขึ้นมามิวพูด โหโหเอาจริงดิขนาดเรื่องงานไม่เห็นจะคึกคักกันขนาดนี้เลย หัวหน้าเอหัวเราะเพียงไม่กี่นาทีหัวหน้าเอได้ใช้ให้เกนและเตอร์ไปยกพิซซ่าที่เพิ่งมาส่งขึ้นมายังโรงอาหารของกินที่หัวหน้าเอสั่งมาให้นั้นไม่ได้มีเพียงพิซซ่าหน้าต่างๆเท่านั้นแต่ยังมีขนมปังกระเทียมส่งกลิ่นหอมยั่วยวนหัวหอมทอดน่องไก่ทอดนิวออร์ลีนส์และไก่ทอดสเต็กร้อนๆเป็นแกล้มกินอาหารที่ชายหนุ่มวัยกลางคนได้สั่งมาเพื่อลดความเครียดจากการทำงานที่แสนเหน็ดเหนื่อยได้รู้สึกผ่อนคลายลงอย่างเห็นได้ชัดรอยยิ้มของแต่ละคนในยามที่ได้ลิ้มรสพวกมันกับเพื่อนๆพนักงานด้วยกันนั้นช่างเป็นภาพและประสบการณ์ที่หาดูได้ยากยิ่ง
รักหัวหน้าเอที่สุดก็วันนี้นี่แหละ
แมวพูดด้วยสีหน้าที่ฟินาเล่จนเกินบรรยาย
ถ้าได้เป็นสามีจะเกาะแข้งเกาะขาไปสุดล่าฟ้าเขียวเลยเคยดู แหมอีแมว มึงดูอายุมึงกับหัวหน้าเขาก่อน อย่างเขาเนี่ยนะจะมีลูกมีเมียแล้วมั้ง
เนื่องจากหัวหน้าเอไม่ได้มาร่วมกินกับเราบิวตี้จึงพูดออกมาได้โดยที่ไม่ต้องเกรงกลัวใครหน้าไหน
งั้นกูขอไปสมัครเป็นเมียน้อยเขาละกันอี
แมวเขมือบพิซซ่าชิ้นที่สองลงคอได้อย่างง่ายดายราวกับว่าไม่จำเป็นต้องเคี้ยวให้เสียเวลา เบาได้เบาลูกนั่นหัวหน้าเรานะ เนสตบบ่าแมวที่กำลังอะดรีนาลีนสูบฉีดไปทั่วร่างกายอย่างบ้าคลั่ง ทุกคนต่างอิ่มหนำสำราญกับสิ่งที่หัวหน้าเอมอบให้หลังจากที่มอบให้ครั้งล่าสุดก็หลังฝึกงานโดยที่ตัวเองทุกคนก็ยังไม่รู้ว่ากำลังจะเจอกับอะไรในวันข้างหน้า ผ่านไปหนึ่งเดือนเราได้รับเงินเดือนน้อยลงจากเดือนที่แล้วอย่างไม่มีเหตุผลซึ่งหัวหน้าเอก็ไม่สามารถตอบคำถามในเรื่องนี้ได้เลยแถมยังบอกอีกว่าตอนนี้เขาไม่มีอำนาจในการตัดสินใจในเรื่องเงินเดือนพนักงานแต่ละคนแล้วแต่เป็นทางเบื้องบนต่างหากที่มีอำนาจในการตัดสินใจทุกอย่างรวมถึงเงินเดือนของหัวหน้าเอและรองหัวหน้ามนด้วยถึงกระนั้นมันส่งผลให้พนักงานหลายคนใช้สิทธิ์การลาหยุดสามวันตามโควต้าของบริษัท แต่ผมและพันที่ยังสามารถมาทำงานได้อย่างปกติทุกวันต่อให้ความกดดันจะมากมายขนาดไหนผมสองคนไม่เคยจะยอมแพ้ เป้าหมายของเดือนนี้เพิ่มไปอีกสองเท่าอีกทั้งยังต้องแบกยอดขายของเพื่อนๆที่ไม่ได้เข้ามาทำงานอีกด้วยถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งนรกเลยก็ว่าได้ส่วนเกณฑ์นั้นไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์สักเท่าไหร่หลังจากที่เขาหายตัวไปเกินสามวันจนหัวหน้าเอเดินเข้ามาเตือนผมและพันด้วยตัวของเขาเองช่วยบอกเกณฑ์ทีนะครับว่าถ้าพรุ่งนี้ผมยังไม่เห็นเขาที่โต๊ะทำงานผมจะให้ใบเตือนหรือไม่ก็ไล่ออกด้วยคำสั่งของเบื้องบนแล้วนะครับ การเชือดหลอกๆของเขาจากดวงตาของเขานั้นแทบตัดอากาศหายใจไม่สะดวกเลยทีเดียวร่างกายของผมสั่นเทิ้มและรู้สึกเย็นวาบบริเวณสันหลัง กูว่าเกณฑ์ไม่ผ่านแน่เลยว่า พันพูดออกมาในขณะที่กำลังพักเบรกสิบห้านาทีอยู่ที่โรงอาหารโดยมีถ้วยโกโก้ที่กำลังจะเย็นอยู่ตรงหน้า ลองโทรหามันก่อนดีไหมล่ะ ผมเสนอ เราลองมาตั้งกี่ครั้งแล้วนิว พันแย้งด้วยน้ำเสียงที่หงุดหงิด ทั้งโทรมือถือ โทรเฟซ โทรไลน์หรือทิ้งข้อความไว้ก็ไม่เคยตอบ ไม่เคยออนเลย แล้วไม่มีวิธีอื่นอีกแล้วเหรอ ผมถามด้วยน้ำเสียงค่อย พันนั่งนิ่งพร้อมกับกำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ในหัว ถ้าติดต่อแฟนมันได้ก็คงจะดี นั่นแหละ พันเบิกตาโพล่งพร้อมยิ้มออกมา หนวดเขี้ยวของเขากระตุกขึ้นอย่างร่าเริง กูมีเบอร์โทรแฟนของเกณฑ์นี่หว่า เดี๋ยวโทรไปทันทีเลย ชายหนุ่มไม่พูดเปล่า เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหาเบอร์โทรของแฟนสาวของเกณฑ์ก่อนที่จะกดโทรไปทันที
สวัสดีค่ะพี่พันธุ์
เสียงใสๆของหญิงสาวดังออกมาจากโทรศัพท์ ฮัลโหลน้องอิมเหรอ เกณฑ์อยู่ด้วยหรือเปล่า พันไม่ปล่อยให้ช่วงเวลาเบรกนี้ผ่านไปอย่างเสียเปล่า จึงดึงเข้าประเด็นทันที
เปล่านะคะ พี่เกณฑ์ไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกค่ะ
น้องอิมตอบ งั้นเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าเจอเกณฑ์ช่วยบอกหน่อยแล้วกันว่าเกณฑ์ถูกหัวหน้าเอไล่ออกแล้ว ผมตกใจกับคำพูดของเพื่อนที่ยังคงแววตาที่เฉียบคมได้อย่างไร้ที่ติ ผมรู้ว่าเขาโกหกเพื่อที่จะลองใจอะไรบางอย่างกับหญิงสาวในโทรศัพท์ พรุ่งนี้ให้มาเซ็นใบลาออกได้เลย เดี๋ยวพี่จะเป็นคนเก็บของให้ หญิงสาวในปลายสายเงียบไปสักพัก ซึ่งเงียบไปนานผิดปกติ พันสยะยิ้มออกมา เกณฑ์ กูรู้ว่ามึงอยู่ตรงนั้น อย่ามาทำเงียบจะดีกว่า มึงจะหายไปหลายวันแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย ชายหนุ่มพูด
รู้ได้ไงว่าพี่เกณฑ์อยู่ที่นี่
น้องอิมเผลอหลุดออกมา ถ้าเกณฑ์ไม่อยู่ น้องอิมจะไม่เงียบไปนานขนาดนี้ นั่นหมายความว่าน้องอิมกำลังมองเกณฑ์ที่กำลังนั่งอมทุกข์อยู่ใกล้ๆแน่นอน ไม่งั้นน้องอิมก็จะแค่รับเรื่อง แล้วก็วางสายทันที เดี๋ยวไม่ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น พันที่ตอนนี้ได้ถือไพ่เหนือกว่าว่าต่อ แต่นี่ดูเหมือนน้องอิมจะรู้อยู่แล้วว่า ยอดที่ทางเบื้องบนนั้นสูงขึ้น แถมยังต้องมาเจอการประเมินพนักงานและยังถูกลดเงินเดือนแบบนี้ กูกับนิวเข้าใจมึงดีนะ ผมพยักหน้า ในทางกลับกัน ถ้าสิ่งที่มึงไม่มาทำงาน มึงอาจจะถูกขึ้นบัญชีดำจนไม่สามารถไปหางานที่ไหนทำได้อีกแล้วนะเว้ย
เออไอสัตว์ กูตกลงไปรายงานตัวพรุ่งนี้ก็ได้
เสียงของชายหนุ่มดังออกมาจากปลายสายด้วยความหงุดหงิด
แค่นี้ก็พอแล้วใช่ไหม
เออ แค่นั้นก็พอแล้ว เจอกันพรุ่งนี้นะเพื่อน
เออ เจอกัน
เมื่อสิ้นเสียงของเกณฑ์พันก็วางสายทันที ที่เหลือก็รอดูว่าพรุ่งนี้มันจะโผล่หัวมาที่นี่หรือเปล่า เกณฑ์ปรากฏตัวในวันรุ่งขึ้นและได้เคลียร์ปัญหากับหัวหน้าเอไว้แล้ว ซึ่งเกณฑ์ยังคงทำงานต่อไปและเงินเดือนที่ลดลงตามจำนวนวันที่เกณฑ์หยุดทำงาน จู่ๆหัวหน้าเอก็ได้ประกาศเรื่องที่ตัวเองไปประชุมกับทางเบื้องบนมาว่าจะเกิดการตัดพนักงานออก นั่นก็คือการไล่ออกเนี่ยแหละ ข่าวร้ายแบบนี้สิ่งที่ทำให้พนักงานทั้งหลายใจหายว่าไปตามๆกัน เราเพิ่งทำงานกันมาได้สองเดือนเองนะคะ เก่งบอก ผมไม่รู้ครับ ทางเบื้องบนเขาสั่งมาแบบนี้ มีเพียงแต่ต้องปฏิบัติตามเท่านั้นครับ หัวหน้าเอพูดด้วยน้ำเสียงเรียบ โดยเราจะคัดคนที่ยอดขายน้อยที่สุดออกครับ ทุกคนต้องเร่งมือนะครับ โดยเฉพาะเตอร์ที่ชอบหลับในเวลางาน เตอร์สะดุ้งเล็กน้อย พร้อมเม็ดเหงื่อที่เริ่มซึมออกทางผิวหนัง และเกณฑ์ที่หยุดบ่อยที่สุด เกณฑ์ก้มหน้ามองพื้น พร้อมกัดริมฝีปากจนเกิดแผลเลือดไหล แต่เขาก็ทำได้เพียงแค่กล้ำกลืนหยดเลือดนั้นลงไป
แล้วเราจะรับรู้เรื่องการประเมินเมื่อไหร่คะ
ฟ้าใสยกมือถาม พรุ่งนี้ครับ